ตลาดจริงใจมาร์เก็ตควรมาเดินตั้งแต่กี่โมงคะอ่ะ
หกโมงครึ่งเลยครับ
ฮะมีคนมาตั้งแต่หกโมงครึ่งจริงๆเหรอ
มีครับผม จริง ๆ แล้วที่นี่เนี่ยของเป็นงานคราฟต์ทั้งหมด
ค่ะ
แล้วสังเกตดูแต่ละจะไม่เหมือนกันเลย
ค่ะ
อย่างเซรามิกเนี่ยโซนเซรามิกก็จะเป็นแต่ละอย่างก็จะไม่เหมือนกันโซนผ้าฝ้ายก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างเขาจะทำมือหมด เพราะราคาก็อาจจะดูสูงแต่จริง ๆ ไม่สูง เพราะว่าแต่ละชิ้นคือทำมือทั้งนั้นเลย
หนูอยากรู้ว่าตลาดจริงใจมาร์เก็ตถ้าเกิดสมมติว่าเรามาอย่างเงี้ยควรมาเดินตั้งแต่กี่โมงคะอ่ะ
หกโมงครึ่งเลยครับ
ฮะ
เขาเปิดตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงบ่ายสาม
แล้วมันไม่ใช่ตลาดเช้าแบบเราขายผักขายอะไรเงี้ยคือขายข้าวของเงี้ยมีคนมาตั้งแต่หกโมงครึ่งจริงๆเหรอ
มีครับผม
ตลาดจริงใจนะครับก็แบ่งเป็นทั้งหมดสามโซนนะครับ
ค่ะ สามโซน
ใช่ก็เป็นในโซนของที่ร้านค้าเปิดบริการทุกวันก็มีท็อปกู๊ดกู๊ดนะครับแล้วก็มีคาเฟ่ร้านอาหารนะครับ
อืม อันนี้จะเปิดทุกวัน
และ ใช่เปิดทุกวันในส่วนที่สองก็จะเป็นในส่วนของตลาดจริงใจของเรานะครับจะเปิดวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับเปิดหกโมงครึ่งถึงบ่ายสามแนะนำให้มาทานอาหารเช้าช้อปปิ้งซื้อผักออร์แกนิกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็โซนสุดท้ายจะเป็นโซนของจริงใจแกลเลอรี่ครับ
เป็นเหมือน exhibition
ใช่ครับก็จะมีศิลปินทั้งไทยและต่างชาติครับสลับเปลี่ยนหมุนเวียนผลงานนะครับ
อุ้ยดีจังนายคุณนัตตี้ขอบคุณนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ